อร่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเจ้บูนะไอ้ฝาดตัวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแกงส้มเราไี่ฝาดตัวเจ้าบูนตัวเปลมันจากสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันจะมาทำแกงส้มกุ้งผักรวมนะคะใส่หัวผักคาร์บี้ด้วยค่ะตัวนี้หัวผักตัวนี้นะคะ Uh, Cavola rapa, questo io voglio la suppa aceto con la curry paste che okay, anche i gamberoni. Non è che sono tutti i ingredienti: gamberoni, quali ti piace tanto e poco, quello vuoi mettere? Che è l'orta e questo cavo fiore, questo e questo di succo di canna e questo cavolo rapa fagioli lunghi che lotta e questo la vadi questo corri paste di acido acido questo può fare la soppa anche questo anche puoi mettere il tunno nella uh, bottiglia allora io devo usare questo pesce นะคะวันอาจจะใช้ทูน่าก็ได้นะคะทูน่ากระป๋องก็ได้แต่ว,วันใช้ปลาตัวนี้นะคะกระป๋องแล้วก็มีทามารินแล้วก็เอสซาซาลิเปเชทามารินก็ไม่อัจฉแล้วก็มีกะปิด้วยค่ะควิสต์ด้วย นิวซีแลนเปิดแก๊สค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะทำเมนูแกงส้มกับไข่เกี่ยวหมูสับค่ะตุ๊ดตกว๊ว่ะเมืเ่อเลือดอักขวัญค,คุณส่งอักขวัญ ปุ่นลิตรประมาณหนึ่งลิตรค่ะทุกคนค่ะรอให้มันเดือดก่อนนะคะขณะที่เรารอให้มันเดือดน,นะคะเราก็มาขูบเนื้อปลานหน่อยเป็ดย่าโมเปอร์โบเนลลากว่าไอเด็กซูนมิเซ้าโมไปรเลลาซัลซายูวออย่าเมตเลอร์อริพาสเตดิอะเชโดควิสโต สองช้อนโต๊ะนะคะด้วยอุกแกะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วปอยทูนโนาะแล้วิุชชัเชป่าในกระป๋องนะคะปอยเชื่อม ใส่กะปิด้วยนะคะลงไปวิสโกอีกัมเบริรพาสเตวิสโกกัมเบโรนปีกคอรวิสโกว,ว,ว,วันจะใส่ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนชา โอเคอักว่าบุญเลยตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะมันก็จะใส่เครื่องแกงเมติอาโมพาสเต้นอยฟาจามบุปีมากดใส่เครื่องแกงลงไปค่ะเอนปอยเมติเลอิเวดูเลยคั่วเลย difficile พอกอดดีเราให้เม็ด i a m ม prima even questo succo di canna mettilo tutto น้ำตาลค่ะน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็ผักคอร์บี้ค่ะใส่ลงไปเลยผักไหนที่สุกช้าก็ใส่ลงไปเลยค่ะเอ้ยสุกใช่สุกช้า ยูซาลิโอุโนอกาโยคเมทามารินมันใช้ตัวนี้นะคะผงตัวนี้ของฟิลิปปินส์นะคะใช้แทนแกงส้มใส่แกงส้มได้ดีทีเดียวเลยค่ะออกเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าไอตัวนี้ยฮอมเตุจากอุโนอกาโยเด่งตัว e พรา n ฉ c o ในซูเปอร์มาร์เก็ตกเซียอาวิสโตใสไปแล้วค่ะ poi mi dia che notta. Fagioli lumini. อุธิโมอาเมติม m o ีกกันเลยใส่สุดท้ายค่ะกุ้งวันซื้อมาครึ่งกิโลค่ะทุกคนดูจีเวดูเลยเอาทีเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ Io ho già sentito il sapore di sale e non metti più la salsa di pesce. Questo è già buono. Fatto. Allora il occa tu con qua. Che buono. fatto. เมนูอิตาเลียนกันต่อค่ะทุกคนค่ะสปาเกตตี้ปลาแซลมอนค่ะบ้านใส่น้ำมันมะกอกนะคะลงไปก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะทุกคนสำหรับสามท่านนะคะเผื่อคุณยายจะทานได้แล้วก็หัวหอมค่ะใส่ลงไปใครจะใส่กระเกียมก็ได้นะคะบอนใส่หัวหอม ปลาแซลมอนครึ่งซี่ค่ะทุกคนนี่ปลาแซลมอนนะคะตัเกสสปากเกตตี้โรลติมน้ำออกเลยค่ะทุกคนค่ะสปากเกตตี้เราสุกแล้วใส่ปลาทูน่าเลยเอปลาแซลมอนเลยค่ะ อันนี้ไข่เคียวอันนี้ลาเกตตี้ปลาซามอน,นะคะ่ะอันนี้ของพ่อรูนะคะสลัดกุ้งอันจะใส่ครีมด้วยนะคะทุกคนค่ะครีมปลาแซลมอนใครไม่มีก็ทำได้นะคะเอานมนะคะแล้วก็เนย ผสมกันก็ได้แล้วค่ะวันจะใส่ผักชีด้วยนะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้ปลาทูน่าเรานะคะของพ่อบ้านกับลูกและใครชอบก็าทานกันรอไข่เจียวค่ะเป็ดย่าโมฟิตะ Uva C'è un non quello mangiare, no? Come non buono? Buono. A me sembra come le hai fatte le altre volte zuppe, differente. Sì, tutti differenti. Ah. Verdura. Le verdure sono differenti, mm -hmm. ma le zuppa... Sì. sì. Vuoi dire intraccare adesso? Io ti sento la mamma. Non la vuoi riso? No, basta così. Che spaghetti ancora, sono tu. Che Carnevale si avvicina. Questo cosa fa? Per dolce. dolce. La lasagna. No, il dolce. Fanno le pizzette. E Come sono questi spelletti? Sì. Ti piace, nonna? Non. Sì. Ciao. Ciao, ciao. Ciao Massimo, ciao, ciao papà, ciao a tutti. Essa mão. Tutti i tuoi segreti! Viu. Attendo che arriva anche la bandiera di Wompii! Un... Ah, oh, attenzione! Ti ha colpito! Hai visto? Arriva la bandiera di un... pi